มาต่อกันในข้อ 2 นะครับสำหรับข้อสอบสอวนปี 2565 นะครับ โจทย์ต้องการหาค่า a นะครับ โดยที่ a ใส่ square root แล้วเนี่ยผลลัพธ์จะได้เท่ากับ square root ของ 8 บวก4 root 3 นะครับ ตัวส่วนของเราเป็น square root 2 แล้วก็บวกกับ square root ของ 2 บวก root 3 โอเคไหมครับ นั้นถ้าเราจะหา a ทำยังไงล่ะ ก็ต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ดังนั้นแนวคิดของเราก็คือจะเริ่มต้นด้วยการยกกำลังสองทั้งสองข้าง square root a กำลังสองทางด้านขวานะครับ จากที่เรามี นะก็คือ square root ของ 8 แล้วก็บวกด้วย4 root 3 ตัวส่วนเป็น root 2บวกกับ square root ของ 2 บวก root 3 นะครับ แล้วก็ยกกำลังสองด้วย ทั้งเศษทั้งส่วนเลย นั้นตัวเศษของเราก็จะมีค่าเป็น 8 บวก4 root 3 นะครับ แล้วก็ตัวส่วนของนักเรียนก็จะมีค่าเป็น square root 2 บวกกับ square root ของ2บวก root 3 เดี๋ยวเราจะเอาตัวส่วนมาคิดก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาผลลัพธ์ที่ได้มาแทน โอเคเนาะมาดูที่ตัวส่วนของเรา ตัวส่วนของเราที่มีอยู่ก็คือ square root 2 แล้วก็บวกกับ square root ของ 2 บวก root 3 ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2นะครับ ก็กระจายกำลังสองสมบูรณ์เลย ก็จะได้เป็นพจน์หน้ากำลังสอง บวกกับ2คูณพจน์หน้าคูณพจน์หลังนะครับ2คูณพจน์หน้าคูณพจน์หลัง แล้วก็บวกพจน์หลังกำลังสองก็จะเหลือเป็น2บวก square root 3นะครับ นะก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น4บวก root 3 2ตัวนี้รวมกันนะครับ แล้วนักเรียนก็เอา square root 2คูณกับ square root ของ2บวก root 3นะครับ ก็ใส่ square root ตัวเดียว แล้วก็เอาค่าข้างใน square root นั้นมาคูณกัน ก็หมายถึงให้นักเรียนเอา2ไปคูณที่2แล้วก็2ไปคูณที่ root 3นักเรียนก็จะได้เป็น4บวก2 root 3โอเคไหมครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลองดูว่าอันนี้สามารถทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า <coughs> 4ตัวนั้นเนี่ยนะครับมีค่าเป็น1กำลังสองบวกกับ root 3ยกกำลังสอง นะครับ แล้วก็บวก2 root 3ทันไหมเอ่ยทำไมต้องนึกถึง root 3ยกกำลังสองด้วย เพราะเรากำลังจะมองตัวนี้เป็น2หน้าหลัง2คูณพจน์หน้ามองเป็น1พจน์หลังก็เป็น root 3นะครับ นักเรียนก็จะได้ตัว root 3เนี่ยเป็นพจน์หนึ่งที่ยกกำลังสองที่เราจะต้องเอามาจัดรูปนะครับ และจับมาเรียงพจน์ใหม่ดีๆ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์แล้ว นะก็คือได้เป็น2คูณ square root หน้ากำลังสองก็อาจจะมองเป็น1ก็ได้นะครับ2หน้าหลังก็2คูณ1คูณ root 3แล้วก็บวกหลังยกกำลังสองก็คือ root 3ยกกำลังสอง โอเคไหมลูกแล้วข้างในก็จะได้เป็น4เราก็จะได้เป็น4บวก root 3ใน square root ของนักเรียนก็จะได้เป็น1บวกกับ root 3ทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง โอเคไหมเอ่ยก็จะถอด square root ได้ นะได้เป็น2คูณกับ1บวก root 3โอเคไหมครับแต่ถ้านักเรียนมีคุณสมบัติมีเอกลักษณ์ในการจัดรูปนะครับเอาง่ายๆก็คือมีสูตร สูตรอันนึงก็คือ การจัดรูปที่อยู่ในรูปของ square root ของ a บวก b แล้วก็บวกลบ2 root ab จำนวนที่อยู่ในรูปนี้ เราสามารถจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้โดยมองว่าพจน์หน้าก็คือ root a พจน์หลังก็คือ root b ดังนั้นตัวนี้ก็มองว่าเป็น root a ยกกำลังสองนะครับแล้วก็ b ตัวนี้ก็มองว่าเป็น root b ยกกำลังสองมันก็จะเป็นหน้ากำลังสอง บวกหลังกำลังสองแล้วก็ตรงนี้เป็น2หน้าหลังซึ่งมันก็กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ นั้นตัวนี้จะถอดค่า square root ออกมาได้เป็น root a นะครับกับ root b บวกลบ และเวลานักเรียนเลือกนักเรียนพยายามเลือกให้ค่า a มากกว่า b นะครับ นะหรือถ้าจะป้องกันให้ดีมากกว่านั้นก็คือนักเรียนใส่แอปซะนะครับแล้วนักเรียนก็ดูว่าในแล้วค่อยดูว่าในค่า absolute เนี่ยมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับถ้ามีค่าเป็นจำนวนบวกเสมอ ผลลัพธ์นักเรียนก็ถอดได้เลยแต่ถ้าเป็นลบก็คูณลบข้างหน้าในการถอดค่าสมบูรณ์นะครับ โอเคไหม ถ้านักเรียนใส่ square root ถ้านักเรียนใส่ค่าสมบูรณ์ตัวเนี้ยนักเรียนจะไม่ต้องมีเงื่อนไขตัวนี้กำกับก็ได้แต่ถ้า ไม่มีค่าสมบูรณ์นะครับนักเรียนจะต้องเลือก a มากกว่าหรือเท่ากับ b เพราะสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือ ค่าหลักรากที่2ที่เป็นบวกนะครับ นั้นค่าที่ได้ออกมาจะต้องเป็นบวก โอเคเนาะดังนั้นจากที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ4บวกกับ2 root 3แล้วทั้งหมดนี้ใส่ square root ถ้านักเรียนใช้เอกลักษณ์นี้หรือสูตรนี้นะครับนักเรียนก็หาว่าจำนวนอะไรเอ่ยที่คูณกันได้3แล้วบวกกันได้4นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจำนวนที่คูณกันได้3บวกกันได้4นะก็คือ3กับ1ใช่ไหมลูก นะอันนี้1บวก3บวกกับ2 3คูณ1นะก็ถอด square root ได้เป็น root 3บวกกับ root 1นะครับหรือได้เป็น root 3บวก1โอเคไหมก็เหมือนกับการที่เราจัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ โอเคเนาะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะยกกำลังสองตัวนี้ได้ออกมาเป็น4บวก root 3แล้วก็บวก2วงเล็บ1บวก root 3แล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้ค่าออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก6บวกกับ2 root 3 โอเคไหมครับ แล้วก็นำค่าที่ได้ตัวนี้ไปแทนค่า นะก็จะได้คำตอบ นะเป็น 8 บวก4 รูท3นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 6 บวก2 รูท3นะอันนี้คือค่าของ square root a ยกกำลังสองนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า a นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 บวก4 รูท3นะครับ แล้วหารด้วย 6 บวก2 รูท3นะก็ดึงตัวร่วมได้นะครับ ดึงอะไรเป็นตัวร่วมได้บ้างเอ่ย เดี๋ยวนิดนึงโทษทีครับ อาจารย์เขียนตรงนี้ผิดลูก ตรงนี้ต้องเป็นเลข3โอเคไหมครับ ตัวนี้กับตัวนี้รวมกันเป็น2เป็น3ตัว เป็นรูท3 3ตัวนะครับ นั้นตัวนี้ของอาจารย์ต้องเป็นรูท3โอเค ทีนี้ก็ดึงตัวรวมได้ดึง4ออกมานะครับ ก็เหลือเป็น2บวกรูท3นะครับ ตัวส่วนของนักเรียนก็จะได้เป็น3คูณกับ2บวกรูท3ด้วย ว้าว ตัดกันได้นะครับ นั้นคำตอบนักเรียนก็จะได้เป็น4ส่วน3โอเคไหมครับ